หลังจากที่ผมพูดไปว่าการเลี้ยงหมูก็ถูกจำกัดในเรื่องของการต้องขออนุญาตตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป การเลี้ยงไก่ ก็ถูกจำกัด เพราะในข้อหาเดียวกันก็คือว่า ยกระดับมาตรฐานในการเลี้ยงและควบคุมโรค ต่อไปจะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่คนไทยปลูกกันเยอะ แล้วก็รัฐบาลหลายรุ่น มีมีความต้องการที่จะควบคุมพืชชนิดนี้ก็คือข้าว ข้าวหลายคนก็ไม่เคยสงสัยหรือว่าอาจจะไม่เคยเอะใจนะครับว่าทำไมรัฐบาลต้องควบคุมในเรื่องนี้ ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆรัฐบาลครับ ท่านสังเกตไหมครับว่ารัฐบาลหลายยุคหลายสมัยเนี่ย ในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีหรือข้าวนาปรังก็ตามนะครับ เป็นการแก้ไขในรูปแบบของฉาบฉวย หรือว่าไม่ได้มีการแก้ไขในรูปแบบของการทำให้การเกษตร โดยเฉพาะการทำนานั้นมีความยั่งยืนทำให้เกษตรกรอยู่ได้ หรือว่าลืมตาอ้าปากได้อย่างแท้จริง อย่างเช่นเกษตรกรของทางญี่ปุ่นทางเกาหลีครับเขามีการส่งเสริมกันอย่างจริงจังตั้งแต่ ต้นน้ำยันปลายน้ำ แต่รัฐบาลของไทยในทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคที่เกษตรกรชาวนานี่ได้รับการช่วยเหลือมากๆ จนถึงยุคที่ชาวนานั้นไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควร รัฐบาลหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมานี่ แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เพียงแค่ปลายเหตุเท่านั้น ทำไมเขาถึงแก้ปลายเหตุเท่านั้น เพราะการแก้ปลายเหตุนั้นจะได้คะแนนเสียงมากกว่าการแก้ที่ต้นเหตุ การแก้ที่ต้นเหตุนั้นต้องใช้ระยะเวลานาน เห็นผลช้า แต่ว่าถ้าการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็คือการแจกเงิน การประกันราคาข้าว การช่วยเหลือในเรื่องของไร่ละพันเนี่ย เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่ว่าได้ผลในเรื่องของคะแนนเลือกตั้ง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นเป็นเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนานั้น มีจำนวนหลายล้านครอบครัว ดังนั้นจึงมีช่วงระยะเวลาหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะจำไม่ได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่รัฐบาลชุดก่อนเนี่ยพยายามที่จะออกพรบก็คือพระราชบัญญัติ เอาพูดง่ายว่าภาษาบ้านเราก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ไม่สามารถที่จะผ่านสภาได้ เพราะถูกต่อต้านจากพี่น้องเกษตรกรชาวนานี่อย่างหนักหน่วงเลยสำหรับพรบนี้ทำไมเขาถึงพยายามที่จะออกพรบฉบับนี้หรือว่ากฎหมายฉบับนี้ออกมาในเรื่องของการควบคุมเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยเนื้อหาของกฎหมายฉบับนี้มีใจความประมาณว่า เกษตรกรท่านใดที่เป็นชาวนาถ้าต้องการปลูกข้าว ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวจากจุดที่รัฐบาลหรือว่าจากจุดที่หน่วยงานราชการนี้ กำหนดว่าท่านต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวตรงนี้นะ ถ้าไม่ซื้อตรงนี้หรือว่าในพื้นที่นี้ถ้าไม่ซื้อตรงนี้โรงสีจะไม่รับซื้อนี่แหละครับคือจุดที่เป็นจุด แดงเดือดนะครับสำหรับเกษตรกรแล้วก็หลายๆคนที่ได้ยินเรื่องนี้ครับเพราะสมมุติว่าถ้าหากว่านายทุนสามารถที่จะควบคุมเมล็ดพันธุ์ได้แล้วก็รัฐบาลสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของการซื้อขายเมล็ดพันธุ์ของเกษตรกรได้เนี่ย จะเป็นเงินมหาศาลมากนะครับในแต่ละปีในเรื่องของเมล็ดพันธุ์แล้วถามว่าใครได้ประโยชน์ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวถ้าสมมุติว่ากฎหมายนี้ออกมาบังคับใช้ซึ่งกฎหมายนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ายังไม่มีการใช้บังคับเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้ยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของสภาซึ่งถูกตีตกในรัฐบาลชุดที่แล้วเพราะว่าชาวนานั้นออกมาต่อต้านอย่างหนักครับ ดังนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลหรือว่านายทุนเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ สิ่งแรกที่เขาจะได้รับผลประโยชน์ก็คือว่านายทุนเนี่ยจะสามารถที่จะ control การทำนาได้ทำนาเพื่อขายเมล็ดพันธุ์นี่ กลายเป็นว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งที่ต้องการขายเมล็ดพันธุ์นี่จะต้องไปขึ้นทะเบียนกับทางราชการหรือว่าจะต้องเข้าไปหาโรงสีหรือว่านายทุนเพื่อที่จะปลูกข้าวจำหน่ายเมล็ดเพื่อที่จะไปเป็นเมล็ดพันธุ์เกษตรแบบนี้จะกลายเป็นเกษตรในรูปแบบของพันธสัญญาไปพูดง่ายว่าทำสัญญาปลูกข้าวกับนายทุนเพื่อที่จะให้นายทุนนั้นซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวและสุดท้ายนายทุนเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวกลับมาขายให้กับพี่น้องเกษตรกรเหมือนเดิมครับ แล้วถามว่ารัฐบาลได้ประโยชน์อะไรจากกฎหมายฉบับนี้ที่พยายามผลักดันออกมาใช้รัฐบาลชุดก่อนนะครับที่พยายามผลักดันออกมาใช้แล้วไม่สามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้นี่ถ้าเอาออกมาใช้ได้เนี่ยแล้วรัฐบาลจะได้ประโยชน์อะไรอย่าลืมนะครับว่า รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยพรรคการเมืองทุกยุคทุกสมัย มีนายทุนหนุนหลังอยู่เสมอดังนั้นนายทุนก็คือนายทุนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับข้าว นายทุนเหล่านี้เป็นนายทุนของพรรคการเมืองแทบทุกพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นนายทุนทางด้านการเกษตรนายทุนทางด้านพลังงานพรรคการเมืองแทบทุกพรรคนะครับมีนายทุนหนุนหลังซึ่งนายทุนเหล่านี้ ก็จะอาศัยประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลโดยที่พยายามเอาเงินหนุนพรรคการเมืองและพอพรรคการเมืองได้เป็นรัฐบาลก็กลายเป็นว่าจะต้องเกรงใจนายทุนเพราะนายทุนให้เงินหาเสียงให้เงินหนุนหลังพรรค ให้เงินสนับสนุนพรรค อะไรพวกนี้ครับดังนั้นนโยบายในเรื่องของข้าวหรือว่านโยบายในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีนายทุนหนุนหลังอยู่ในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะการออกกฎระเบียบของทางราชการนี่ มีแต่นายทุนทั้งนั้นนะครับแล้วก็การออกกฎหมายต่างๆนโยบายต่างๆนี่ถ้านายทุนไม่ได้ประโยชน์ ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนนะครับชุดนี้หรือว่าชุดไหนก็ตามไม่มีทางที่จะออกนโยบายมาให้เกษตรกรได้ผลประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเรื่องข้าวจึงเป็นเรื่องต่อไปที่รัฐบาลไม่ว่าจะยุคนี้ยุคหน้าหรือยุคไหนก็ตามนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยพยายามที่จะ ครอบงำหรือพยายามที่จะทำยังไงก็ได้นะครับให้เกษตรกรชาวนาไทยหรือว่า ให้ระบบการปลูกข้าวการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นี่ อยู่ในมือของนายทุนหรือว่าอยู่ในมือของรัฐบาลเหตุผลต่างๆผมก็พูดไปแล้วนะครับว่า ทำไมเมล็ดพันธุ์จึงเป็นสิ่งแรกที่จะต้องถูกควบคุม เพราะว่าถ้าควบคุมเมล็ดพันธุ์ได้ การซื้อขายก็ง่าย เพราะต้องมีการซื้อขายผ่านนายทุน ถ้าไม่งั้นโรงสีไม่รับซื้อ นายทุนไม่รับซื้อ สรุปแล้วเกษตรกรเนี่ยจ่ายทั้งขึ้นทั้งร่องครับ แต่ถามว่าทำไมรัฐบาลไม่ส่งเสริมให้มีการลดต้นทุน มีการแปรรูปข้าว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเรียกว่าคาใจเกษตรกร คาใจคนไทยหลายคนครับว่าทำไมรัฐบาลไม่ส่งเสริมเหมือนเกาหลีใต้เหมือนญี่ปุ่น คำตอบไม่ง่ายคือว่า ถ้าส่งเสริมไปแล้วเกษตรกรเข้มแข็ง เกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้ ลดต้นทุนได้ แล้วนายทุนจะขายอะไรครับ นี่คือสิ่งที่เป็นคำตอบว่าทำไมเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ต้นทุนแพงขึ้นทุกปี แต่ไม่มีรัฐบาลไหนที่พยายามแก้ไขอย่างจริงจัง ทำเพียงแค่ลูบหน้าปะจมูก แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพื่อให้ได้คะแนนเสียง เพื่อได้รับความนิยมแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง หรือว่ารัฐบาลมาจากการปฏิวัติรัฐประหารก็ตามครับ ในเรื่องของเกษตรกรนั้น จะได้รับการแก้ไขเป็นลำดับท้ายๆ เป็นนโยบายที่ ถ้าไม่มีการเรียกร้อง ถ้าไม่มีการบอกว่า ถ้าทำนโยบายนี้แล้วประชาชนชอบ ประชาชนจะลงคะแนนเสียงให้เนี่ย เรื่องพวกนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอยู่ในหัวของนักการเมืองหรือว่าฝ่ายปกครองด้วยซ้ำ หรือมีก็น้อยนะครับ ทั้งๆที่เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนี่เป็นพื้นฐานเลยสำหรับประเทศในการที่จะทำเกษตรให้สามารถส่งออกได้ดี ประเทศอื่นเขาส่งเสริมการเกษตรให้อยู่ดีกินดี แต่ว่าประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น มีการส่งเสริมตลอดมา แต่เป็นการส่งเสริมในรูปแบบของการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ส่งเสริมเพียงแค่ข้ามคืนแล้วก็หายไป เพราะถ้าส่งเสริมมาก นายทุนก็ไม่รู้ว่าจะขายปุ๋ยขายยาขายเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรที่ไหน เพราะถ้าในเรื่องข้าวนี่เกษตรกรสามารถที่จะเก็บพันธุ์ข้าวไว้ได้เอง เรื่องใหญ่เลยครับ นายทุนจะขายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ใคร และที่สำคัญครับ นายทุนนี่ผมยังพอว่านะครับ แต่สำหรับหน่วยงานราชการของไทย เช่น กรมการข้าวนี่ผลิตข้าวออกมาขายให้กับเกษตรกร ในราคาที่เป็นราคาท้องตลาดด้วยครับ ถ้าขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดนี่ผมจะไม่ว่าเลยครับ หน่วยงานราชการของไทยนี่ถามว่าหน่วยงานเนี่ยมีทุนในการวิจัยข้าวปีหนึ่งปีหนึ่งกี่ร้อยล้าน มีทุนในเรื่องของการส่งเสริมการสนับสนุนการผลิตพันธุ์ข้าวนี่ปีหนึ่งเท่าไหร่ เอาละท่านจะบอกว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ชาวบ้านปลูก หน่วยงานราชการส่งเสริมให้ปลูก ก็ต้องขายให้ชาวบ้าน แล้วถามว่าขายให้ชาวบ้าน เอาเมล็ดพันธุ์จากชาวบ้านมาขายนี่ ตัวเองเอาเมล็ดพันธุ์มาบรรจุกระสอบขายนี่ทำไมต้องขายในราคาท้องตลาดด้วยล่ะครับ ทั้งๆที่ต้นทุนนี่หน่วยงานราชการ สามารถที่จะลดต้นทุนได้อยู่แล้ว สำหรับในเรื่องของข้าวเนี่ยผมมองว่าในอนาคตเนี่ย เกษตรกรยังไงก็ต้องถูกควบคุมนะครับเหมือนเหมือนกันเลยครับกับการเลี้ยงหมูการเลี้ยงไก่ทุกวันนี้ครับถูกควบคุมไปแล้ว แต่ในเรื่องข้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่คนมีอำนาจนายทุนนี่จะโผงผางหรือว่าจะทำครั้งเดียวเพื่อควบคุมเลยไม่ได้ครับโดยเฉพาะในระบอบประชาธิปไตยที่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนี่อาจจะยังไม่กล้านะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามีแน่ๆทำไมถึงต้องมีอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าถ้าควบคุมข้าวได้ควบคุมเกษตรกรได้นายทุนจะสามารถขายปัจจัยการผลิตได้มากขึ้นเงินจำนวนมหาศาลจะเข้าสู่นายทุนและที่สำคัญรัฐบาลก็มีนายทุนหนุนหลัง ไม่มีพรรคการเมืองไหนหรอกครับที่ไม่มีนายทุนหนุนหลังดังนั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่รัฐบาลทุกรัฐบาลจะพยายามเข้ามาควบคุมสินค้าทางการเกษตรโดยอ้างว่าเพื่อป้องกันควบคุมโรคเพื่อยกระดับการผลิตบ้างถามว่าในเรื่องของการยกระดับการผลิตนั้น สามารถที่จะทำได้ครับเพียงแค่ส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยให้มันจริงจังหน่อย ขั้นตอนวิธีการทำเป็นแบบไหนมาตรฐาน จี เอ พี เป็นแบบไหนมาตรฐานส่งออกเป็นแบบไหนท่านว่ามาเลยครับส่งเสริมให้มันจริงจังเกษตรกรอย่างผมเกษตรกรทั่วไปเนี่ย พร้อมที่จะทำครับเพียงแค่ว่าท่านจริงใจมากน้อยแค่ไหนกับเกษตรกร ดังนั้นสำหรับคลิปนี้ผมจึงมาพูดว่าในอนาคต สำหรับเรื่องข้าวชาวนาไทยนี่ยังไงก็ต้องถูกควบคุมในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการจำหน่าย เพราะถ้าหากว่าควบคุมในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ทุกอย่างสามารถควบคุมได้หมด แล้วสุดท้ายชาวนาหรือเกษตรกรไทยจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากว่าผลิตข้าวเพื่อส่งให้นายทุนแค่นั้นเองครับ